สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ วันนี้อยู่ในป่าเห็ดนะคะ <laughs> คนมาหาเห็ด ไม่มีเห็ดก็มาเดินป่านะคะทุกคน ไม่มีเห็ดก็มาเดินป่า พ่อใหญ่สงสัยกลับไปอยู่ที่รถละ ได้ดอก <laughs> ได้เห็ดดอกหนึ่ง แต่ได้สามคลิปว่าซั่น <laughs> โอ้ยเนาะ คนมักย่างเนาะค่ะพี่น้อง ไม่ได้เห็ดก็เดินถ่าย เดินถ่ายเดินชมธรรมชาติค่ะ เดินออกกำลังกาย วันนี้เขาปิดป่า วันนี้เขาปิดป่าล่าสัตว์นะคะทุกคน เดี๋ยวขอมัดรองเท้าหน่อย ตางซ้ายออกไปข้างนอกแล้ว ไม่รู้ว่ามีเห็ดอะไรค่ะทุกคน เหมือนเห็ดนางรมอะ แต่ว่ามันไม่ได้ขึ้นที่ขอนไม้นะคะ มันขึ้นข้างทาง คนก็ออกมาเดิน คนมาเดินกำลังกายกันมาเยอะมากทางนี้นะ คนออกมาเดินเยอะมาก เพราะว่าทางโน้นเขาปิดไหม แล้วก็ โอ้ย ตั้งกล้องมัด หูรองเท้านี่หลุดบ่อยจังเลย เดี๋ยวที่มัดผมมัดไว้เลยดีมั้ง อุ๊บ กล้องค่อยล้ม อุ๊บ โน่นค่ะ มีแต่ผู้บ่าวพี่น้อง หุ่นบึกบึก บรรยากาศดีมากเลย ทางนี้ก็เป็นป่าเห็ด พ่อใหญ่ออกไปที่รถแล้วแหละ ป๊าด คือมีแต่คนใหญ่ๆ พี่น้อง เห็ดในป่านี่ จักเห็ดหยังเด้อค่ะ ตายดิ เพิ่นเอิ้นเห็ด เห็ดสนหรือเห็ดหยังบุพี่น้อง ไอ้ดอกตุ่มๆ หลายหลายค่ะ บ่เคยกินไหม ฝรั่งมีแต่คนหล่อเด้ค่ะพี่น้อง ดูค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเห็ดค่ะพี่น้อง สันกูรูอยู่ในนี่บอกแหน่เด้อ <laughs> บอกข่อยแหน่เด้อ หลายอีหลีพี่น้อง เป็นตากินได้อีหลี เห็นคนแวบๆเข้าไป จักว่าเพิ่นไปเก็บบ่บุ แต่ก็มีฮอยคนตัดเด้ค่ะพี่น้อง คนมาย่างนี่เบิดเด้อค่ะ ทางพุ้นเพิ่นปิดป่า เพิ่นปิดป่าล่าเก้งกวางเนาะค่ะ พุ้น เบิ่งดูค่ะ มีแต่คนมาย่างทางนี้ อากาศดี หม่องนี้เห็ดหน้าแหล่ค่ะพี่น้อง พาเบิ่งเห็ดหน้าแหล่ แต่บ่ได้เอาเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ เบิ่งเห็ดหน้าแหล่ เพิ่นเก็บกองไว้ ตุ่มๆ นี่ดอกงามๆค่ะ จักว่าไผมาเก็บกองไว้เด้อนี่ แม่นข่อยบ่ <laughs> เอ้ย ดอกงามๆค่ะ ป่าเป็นตาหาเป็นหาเบิ่งค่ะ ธรรมชาติ คนย่างออกกำลังกายกัน อากาศดีค่ะมื้อนี้ ตะเว็นออก แล้วก็ลมบ่แฮง เบิ่งค่ะพี่น้อง เห็ดหยังนี่ ป๊าด สิ สิ ดูค่ะ ดอกเบ้อเร่อเลย เสียงเพิ่นจุดประทัดเด้อค่ะพี่น้อง ป๊าด พี่น้อง นี่ไหม เห็ดสนติ สันคนอยู่ในนี่ฮู้บอกแหน่เด้อ เห็ดสนแม่นบ่ นี่ เบิ่งค่ะ กรอบๆ เบิ่งขาเพิ่น แห้งดีแท้ แต่ก็เห็นคนไทยเก็บอยู่เด้อค่ะพี่น้อง แต่ข่อยบ่กล้ากินแหม หลายคัก หลายคัก เบิ่งค่ะ ป๊าด ตุ่มๆ เป็นกอๆ อยู่ค่ะพี่น้อง นี่ เป็นกออยู่ หลายคัก มันขึ้นนำกอนี่ค่ะพี่น้อง พุ้น เบิ่งค่ะ แม่นบ่ แม่นเห็ดสนบ่ กูรู กูรูอยู่ทางใดบอกแน่ คนมาเดินเยอะมากนะคะทุกคน อากาศดีค่ะ ดูค่ะ ธรรมชาติ ป่าไม้ อันนี้นอกเมืองนะคะ ของประเทศเดนมาร์กเนาะ สวยงามมาก อากาศดี เห็ดอันนี้หลายหลายพี่น้อง มีสองข้างทางเลย มันขึ้นอยู่นำต้นไอ้นี่เด้อค่ะ ต้นไม้ที่เพิ่นตัดไปแล้วเนาะ เดี๋ยวข้อยสิพาไปเบิ่งหม่องนี้ ข้อยสะออนเห็ด ข้อยสิเอาเมือบ้านนำ จะเอาไปศึกษา มีอันหนังสือเห็ดอยู่ค่ะพี่น้อง อันนี้ห้างเด้อค่ะ ห้าง เห็ดไอ้แดงๆ นี่หลายๆ พี่น้อง นี่แหมค่ะพี่น้อง นี่แหม นี่แหม นี่ เบิ่ง เบิ่ง นี่ พุ้นน่ะ หม่องนี้ยังน้อยเด้อค่ะพี่น้อง ขาเพิ่นเหนียวเหนียวค่ะ ข้อยว่าเห็ดนางฟ้านั่น เห็ดนางรม เห็ดนางฟ้านั่นแหม หม่องนี้แก่แล้ว เดี๋ยวสิไปเบิ่งหม่องอลังการงานสร้าง ปื๊ด พุ้นน่ะพี่น้อง เห็ดไอ้นี่ ที่ว่าเห็ดขอนสน หลายอีหลีค่ะ เบิ่งค่ะ เบิ่งกอนี่ค่ะพี่น้อง เบิ่งกอนี่ โอ้ย ป๊าด งามคักงามแน่ค่ะ แต่บ่ได้เอาเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ย น่ากินมากเลย เป็นตาแกงแซ่บแท้พี่น้อง เบิ่งค่ะ เบิ่งขาเพิ่น คือจั่งเนื้อไก่นี่ ป๊าด พุ้นนะคะ มีแต่ตุ่มๆ เต็มไปเบิด มีแต่ตุ่มๆ อุ้ย สะออนหลาย ป๊าด หม่องนี้ไผมาถอนเนาะนี่ นี่ เบิ่งค่ะพี่น้อง ป๊าด เบิ่งค่ะ โอ้ย สะออนเด้ มีแต่ตุ่มๆ ค่ะพี่น้อง ป๊าด เบิ่ง โอ้ย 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 อยากเก็บเลยค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ นี่กำลังขึ้น ตุ่มๆ ค่ะพี่น้อง นี่ เบิ่งสามดอกนี้ โอ้ย เป็นตาผัดแท้ สะออนเด้ เบิ่งค่ะ ขาใหญ่คัก หลายคัก แต่บ่ฮู้ว่ากินได้หรือบ่ได้พี่น้อง พาย่างเบิ่งเห็ด เจ้าของบ่ฮู้ว่ากินได้หรือบ่ได้เนาะค่ะ หลายคัก สองข้างทางเด้อค่ะพี่น้อง มีเบิด แล้วข้อยสิมาพาเบิ่งเห็ดนางรมหม่องนี้พี่น้อง ข้อยว่าเห็ดนางรมคักคัก เบิ่งค่ะ รถเต็ม เพิ่นมาปิดป่าล่าสัตว์ค่ะ เบิ่งตัวแมลงค่ะพี่น้อง ยุงคือหยังบุ หลายคัก นี่หม่องนี่ค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ค่ะ ในแอ่งน้ำขาวๆ พุ้น สิซูมให้เบิ่ง พุ้น เห็ดขาวๆ พุ้น พี่ไม้ หนุ่ม เอ้ย หนุ่มระยอง หนุ่มระยอง หวัดดีค่ะ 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 ข่อยสิพามาเบิ่งเห็ด นี่แหม สะออนนำข่อยบ่ เบิ่งดอกใหญ่เพิ่นเด้อนี่ ข่อยว่าเห็ดนางฟ้าแหม นี่ โอ้ย โอ้ย ตำแย โอ้ย นี่ต้นตำแยเด้อค่ะนี่ มันสิ เนี่ย ข่อยว่าเห็ดนางฟ้าแหม เบิ่ง แม่นอีหลีเนี่ย ข่อยว่า หอมไหม เจ้าว่ากินได้บ่ เบิ่ง อู้ อันนี้ยังบ่สะออนคัก มันแก่ ข่อยสะออนนุ่มๆ พี้ พี้ นี่ ข่อยสิเอา ข่อยเป็นคนถอนเอง ข่อยเฮ็ดคลิป เบิ่งค่ะ คือเห็ดโคนบ้านเฮาไหม ยาวออดหลอดไปพุ้น เบิ่ง นี่ข่อยสิลองเอาไปเด้อนี่ เนี่ยข่อยว่าเห็ดนางรมบ้านเฮาไหม เอ้ย เออ เห็ดนางฟ้า บ่แม่นเห็ดนางรม เห็ดนางฟ้า เบิ่ง อุ้ย หลายคัก โอ้ย ดอกนี้ถอนบ่ออกพี่น้อง โคนใหญ่คัก สวัสดียามค่ำนะคะ เบิ่งดู เบิ่งตุ่มๆ นี่ โอ้ย ฮู้ ถอดเอา ถอดแต่หัวมันออก ตำแยก็หลายค่ะพี่น้อง ต้นตำแยทั้งนั้นเด้อค่ะนี่ เบิ่งค่ะ สิเอาไปแค่นี้ จะเอาไปแค่นี้พอ พ่อใหญ่นี่ก็บ่ถ่ายรูปแล้วก็อัปเดต ดูค่ะ หลายคักพี่น้องเบิ่ง สักลากอยู่ พุ้นแฮงหลายค่ะ พุ้นพี่น้อง โอ้ย ปานเห็ดโคน โอ้ย หลายคัก เป็นแถว เป็นกลุ่มอยู่ เบิ่งค่ะ อันนี้เปิดเองเด้อนี่ นี่ โอ้ย หลายหลาย หลายกระดอกกระเดี้ย พุ้น ดอกใหญ่ๆ งามๆ พี่น้อง ข้อยว่าเห็ดนางรมน่ะ เบิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ลูกสี่ ขอบคุณนะคะ มาเข้าป่าหาเห็ด แต่มันไม่มีเห็ดให้หาค่ะ มีแต่เห็ดอะไรก็ไม่รู้ ถ่ายตรงไหนดี ถ่ายตรงไหน จะถ่ายไป Google นะคะ ถ่ายไปให้เขาดู ถาม Google ถามกูรู เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อนค่ะ เอ้ย ไม่ใช่ถ่ายคลิป ถ่าย เขาเรียกอะไรอะ ถ่ายดอกเห็ด ไปให้ถาม Google เนาะค่ะว่ามันคือเห็ดอะไร สวยมากเลยดูค่ะ มีแต่ตุ่มๆ ตุ่มใหญ่ๆ ตุ่มใหญ่มาก จะเอาไปบ้าน อันนี้จะเอาไปบ้าน เอาไปถามดู นี่นะคะ ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่า แต่เห็ดอย่างอื่นเยอะมาก บรรยากาศดีไหมคะ วิวสวย หน้านี้เห็ดก็เยอะค่ะ แต่ โอ้ my god เบิ่งค่ะพี่น้อง เนี่ย เบิ่งค่ะ มันคือเห็ดอีหยัง ป๊าด เต็มไปเบิดพี่น้อง สะออน สะออนหาย เบิ่ง พุ้น ดูค่ะ ข้างในเนาะ เต็มไปหมดเลย ยุงนะคะน่ะ บินให้ว่อนอยู่ คือเห็ดอะไรคะพี่ๆเพื่อนๆ บอกแหน่เด้อผู้ฮู้ ดูค่ะ เยอะมาก นี่นะคะ ขึ้นเป็นกอเลยค่ะทุกคน เหมือนเห็ดนางรมอะ เยอะมาก ถ่ายคลิปช็อต <laughs> คนมีบ้านนะคะ ถ่ายคลิปช็อต ถ่ายไปเรื่อย ดูค่ะทุกคน มันไม่ได้น้อยๆนะคะ นี่เห็นไหม เห็นไหม ตูมๆ ตูมๆ สวยมาก พุ้นน่ะ ให้ขาวไปหมดเลย มีแต่ดอกสวยๆ ดูค่ะ โอ้ย สะออนหลายพี่น้อง ดู โอ้โห ป๊าด พี่น้อง ไปตำแย ดูค่ะ โอ้ย น่ากิน น่าแกง ดอกเบ้อเร่อเลย แม่ นู่น เยอะมาก อันนี้ที่เขาเรียกเห็ดขอนสน ดูค่ะ ตูมๆ เป็นกอๆ เลย แต่ไม่เก็บ ไม่เคยกินค่ะ ไม่เคยกิน ไม่เคยกินก็ไม่เก็บ โอ้โห นี่เห็ดอะไรนี่ ดูค่ะ เห็ดเมา เห็ดแดง เห็ดแดง เห็ดเมา เยอะมากเลย นู่น ให้แดงไปหมด พาเดินดู นี่เห็ดอะไรเนี่ย เห็ดเมา เห็ดเบื่อด้วยค่ะพี่น้อง นั่นนะคะ ให้แดงไปหมดเลย เห็ดเบื่อ เห็ดเบื่อ ดูรถค่ะ เยอะมาก เห็ดเบื่อ เห็ดเบื่อ เห็นไหมคะทุกคน ป้ายเขียวๆ นั้นนะคะ เขาห้ามเข้านะคะ เพราะว่าข้างในเขาล่าสัตว์ค่ะ ช่วงนี้เขาล่าเก้งกวางเนาะค่ะ โอเคค่ะ พี่ๆ เพื่อนๆ ลงแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ Thank you to everyone for watching. สวัสดีค่ะ โอ้โอ้